สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะครับมื้อนี้ผมพามาพบกับ Toyota Vigo Champ ราคาแสนกว่าบาทคันนี้เปิด cab ได้ smart cab นะครับพี่น้องเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับมีสีสันภายในเป็นยังไงเฮามาเบิ่งกันพี่น้องเฮามาเบิ่งกันซะก่อนเนาะเพราะว่ารถแต่ละคันเข้ามา ผมบอกเลยเลยว่าเฮาต้องการทำความสะอาดให้กับลูกค้านะครับคันนี้ไม่มีชนตีลังกาหงายท้อง นะครับไม่มีผุภายในแน่นอนเรารื้อทำความสะอาดให้กับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อพี่น้องโอ้ยจะเป็นงามคักแน่ครับพี่น้องงามงามงามคันนี้ แน่นอนเลยนะครับหมุนเม็ดอาร์คยูครบเบิดนะครับหมุนเม็ดอาร์คยูครบเบิดใส่ขวานะครับบ่มีหลอกล่อยในการเป็นสนิมแม้แต่นิดเดียวเลยพี่น้องนี่เพิ่งรื้อมาล้างให้ทำความสะอาดให้กับพี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะนี่นะครับรถ Toyota Vigo Champ คันนี้ปี สองพันสิบสอง หรือปี ห้าห้า เป็นเครื่องนะครับดีเซลนะครับพี่น้องล้อแม็กนะครับไม่ใช่แม็กมันปกติมันจะเป็นล้อกระทะนะครับคันนี้มันปกติจะเป็นล้อกระทะ แต่ที่นี่เขาจะเอาใส่แม็กมาตัวนี้ชำรุดนะครับมีชำรุดนะพี่น้องชำรุดนะเดี๋ยวให้เฮ็ดไห้ใหม่นะครับพี่น้องไม่ต้องกลัวไม่ต้องย่าน ผมตรวจสอบเช็คให้แน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถมือสองนะครับฝากติดตามนะครับ แล้วรถคันนี้ถ้าเกิดฟรีจัดฟรีดาวน์ฟรีโอนได้ไหมได้นะครับค่างวดไม่แพงแน่นอนนะครับค่างวดถูกๆเลยพี่น้อง ค่างวดถูกๆเลยนะครับหนึ่งรถปี สองพันสิบสอง คือปี ห้าห้า นะครับอยู่ร้อยตรงไหนบัดพี่น้องเบิ้งนะครับมันจะมีต้องได้เฮ็ดสีนะครับพี่น้องอันนี้ต้องได้ทำสีนะครับต้องทำสีมาใหม่ตอนเราต้องทำสีใหม่นะครับ เพื่อจะให้ลูกค้าได้รถดีๆไปใช้งานนะครับคันนี้มีชนหนักไหมไม่มีแน่นอนนะครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ดีเซลนะครับเป็นตัว J นะครับ J Smart เปิดแคปได้นะครับนี่เลยนะครับ ร่องรอยในการนุดน็อตเนื้อบ่มีขยับแน่นอนเดี๋ยวเขาทำความสะอาดให้กับพี่น้องได้เบิ่งเนาะ เวลาลูกค้าดูรถต้องดูตะเข็บหมุดเม็ดอาร์คด้วยนะครับเพราะว่าหนึ่งเป็นสัญลักษณ์ว่ารถจะไม่คว่ำไม่ชนไม่หนักไม่พลิกแคงตะแคงรั่วนะครับ ให้ประมาณนี้นะครับ พี่น้องให้เบิ้ง นะครับ วี vigo champ คันนี้นะครับเฮาสิฮู้ได้ยังไงนะครับ ว่าเป็นเครื่องดีเซลเปิดฝากระโปรงขึ้นมานะครับ นี่เลยนะครับ ทุกอย่างนะครับเป็นแจ็คหัวฉีดนะครับเพราะต้องตรวจสอบเบิ้งภาพ น้ำมันเบรกนะครับน้ำหล่อเย็นนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่คือเขายังบ่ได้ล้างนะครับ หน้าตาเดิมนะครับ หน้าตาเดิมฝากระโปรงเดิมน็อตไม่ขยับซ้ายขวาเลยนะครับคันนี้พี่น้องตัดสินใจหรือสอบถามเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ศูนย์ หก สอง หก เก้า หก หก สอง สอง เก้า นะครับ พี่น้อง อยู่ที่ไหนเราไปส่งให้ได้นะครับ ถ้าคุยกัน จบไฟแนนซ์ได้นะครับ พี่น้องนะ สำหรับใครนะครับที่อยากได้รถมือสองหรือนะครับกำลังมองหารถมือสองอยู่แนะนำนะครับ ผมธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า อยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดนะครับ พี่น้องล้างทำความสะอาดให้กับทุกท่านนะครับ ทุกท่านทุกคัน เราจะล้างให้ดีๆที่สุดนะครับ ที่เราจะทำได้นะครับหนึ่งก็คือรถเข้ามานะครับท้ายเดิมไหมนะครับ เปิดท้ายไม่ได้นะครับเป็นเปิดท้ายไม่ได้ เดิมแน่นอนผมการันตีอ่ะผมการันตีเลยนะครับ ราคาเงินสดนะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ใครนะครับอยากได้รถมือสองไปใช้งาน หรือ เอาจัดไฟแนนซ์ได้ไหมได้นะครับ มีสีริ้วรอยงอกนะครับ กันชนหน้ามี อ่ามีการทำสีมาก่อนนะครับ แล้วก็มี รอยลอกของแลกเกอร์นะครับ มันก็มีรอยลอกของแลกเกอร์ ก็ธรรมดานะครับ แต่รถไม่มีชนหนักแน่นอน ผมการันตีให้ครับพี่น้อง อยากได้รถมือสองหรืออยากได้ความรู้เล็กๆน้อยๆฝากกดติดตาม ศูนย์ หก สอง หก เก้า หก หก สอง สอง เก้า ลาไปก่อนพี่น้องเจอกันคลิปหน้าคันนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ครับผม